เปลี่ยนเปลี่ยนชุดตัวละครนะคะ เอาค่ะ Cat Food ก็ต้อง โอเค หน้านี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ กลับไปหน้าเมื่อกี้ก่อน อ่า ยังไงดี หัวข้อแรกจะเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนตัว เปลี่ยนชุดตัวละครอะไร เป็นรายตัวนะคะ ก็อย่างแรกเป็นมิกุของเราต่อไป ลิน เรน ลูกะ ไคโตะ เกลียดมัน เกลียดมัน โดนฆ่าไหมเนี่ย โอเค ต่อไปเป็นเจ เจเมโกะของเรานะคะ โอเค เราจะไปเลือกมิกุกันก่อนเลยนะคะ เพราะเพลง Cat Food นี่นะ โอเค สำหรับไอกะเลือกเป็นเพลง Odds and Ends นะคะ ชุด Odds and Ends ก็มันเหมือนหูแมวดีใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนหูแมวดีใช่ไหมล่ะ โอเค ไอกะเลยเลือกใช้ได้เลย โอเค ก็ ในหน้านี้ขออธิบายนิดนึงแล้วกัน สำหรับการเลื่อนดูตัวละครให้เรา ถ้าเกิดเราจะซูมให้ ซูมไปดูใกล้ๆตัวละครนะคะ ให้ใช้อนาล็อกขวาค่ะ แบบกดโยกขึ้นโยกลงค่ะ จะเป็นการซูมเข้าซูมออกนะคะ ส่วนถ้าเราจะหมุนดูตัวละครรอบๆให้เราหมุนอนาล็อกซ้ายค่ะ หมุนไปซ้ายขวาซ้ายขวาค่ะ โอเค เห็นไหมเหมือนหูแมวใช่ไหมล่ะ ไอกะเลือกใส่เลย โอเค โอเค เราจะมาเลือกชุดดั้งเดิมเลยนะคะ ไอกะปลด ไม่ใช่ปลดสิ ซื้อชุดลูกชุดครบแล้วนะคะสำหรับชุดวาคารอยทุกตัวค่ะ โอเค ว่าแต่มันอยู่ไหนกันเนี่ย โอเค เจอคืนทำเพลง Cat Food ต้องชุดนี้สิ โอเค อ่า ในทุกหน้าของ Project Diva นี้เราสามารถใช้นิ้วสัมผัสได้เลย ไม่ต้องใช้แค่ปุ่มอย่างเดียวก็ได้ค่ะ โอเค เราเลือกเสร็จแล้วกลับกัน โอเค ส่วนนี้ ส่วนที่เหลือนี้จะเป็นพวก accessory ก็คือเครื่องประดับอย่างอื่นนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนหัวค่ะ ไหนลองดูสิ ลองดูสิ หูแมว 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 รู้สึกไอกะก็ยังซื้อไม่ครบ มันจะมีจะงอยด้วย เออไหม จะงอย จะงอย ไม่รู้จำไม่ได้ว่าไอกะซื้อครบหรือยังนะคะ แต่ไอกะไม่ค่อยได้ใช้หรอก ซื้อมาไว้กันในดีว่ารุมสมัครกว่า โอเค ส่วนอันที่สองนี้จะเป็นแว่นตานะคะ เมกาเนะจะชัด ซื้อไว้เรียบ ก็ยังไม่ครบอยู่ดีมันเยอะเกิน คือแว่นก้นขวด โอเค โอ้โห ซื้อมาไม่เคยเปิดดูเลย เอ้ย เดี๋ยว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 อ๋อ เมื่อกี้ เป็นส่วนของเครื่องประดับที่คอนะคะ ไอกะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอาไอ้ก้นขวดนี่ออกไปก่อน อย่าเพิ่ง โอเค <laughs> ตกใจหมดเลย เดี๋ยวงานเข้า โอเค ส่วนสุดท้าย accessory สุดท้ายเป็นพวกปีกกับหางนะคะ ปีก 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 ไม่ลืม เป็นปีกที่สยองที่สุดมาก ที่สุดที่เคยเจอมาเลย นาโน นาโนชัดๆ ไม่ใช่ละ ผิดละ หมวหมวหมวจะเป็นไทกะดี เอ้ย ไม่เกี่ยวละ ปะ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 โอเค ไม่เอาดีกว่า โอเค โอเค เราจะกลับไป กลับไปเล่นกันต่อเลยนะคะ นี่เราอัดมาตั้งสิบกว่านาทีกันนะเนี่ยสิบสี่ก็ด้วย โอเค ต่อไป ส่วนนี้จะเป็นเรื่องของ พี วี นะคะ พี วี นี้ อ่า เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังเพราะว่า ก็ไม่ได้ว่ายังไงดี มันจะยาวมากกว่า โอเค เราจะมาลองเล่นกันเลยนะคะ นาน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  ดู ซี จี บอกแล้ว ดู ซี จี รอไปก่อน ดู ซี จี รอไปก่อน โอ้ยเมื่อย โอเค โอเค เดี๋ยวเราขอไอ้กะเปลี่ยนเสียง โอเค เราจะมาลองฟังอีกรอบนะคะ เสียง ในคอลัมน์แรกตรงนี้แถวแนวยาวนี้ จะเป็นของเรื่องปุ่มกดทั้งหลายนะคะ โอเค กดปุ่มสามเหลี่ยมเหมือนเดิมเพื่อจะฟังนะคะ โอเค เสียงต่อไป เสียงส่วนใหญ่จะเป็นเสียงที่มาจาก Project Diva ภาคเก่าๆนะคะ เสียง เสียงส่วนเสียงเจ็ดแปดเก้าจะเป็นเสียงที่แปลกประหลาดเพิ่มขึ้นมานะคะแต่เสียงเจ็ดถือว่าโอเคอยู่สำหรับไอกะ ย่า ย่า ย่าย่าไม่ใช่เสียงไอกะคนเดียวนะย่า ย่า เรียกเรียกเล่นเถอะโอเค เสียงอะไรกันเนี่ย ภาค ภาคสองกับภาคเอ็กเทนมีเสียงเรนเรนนี่มีเสียงมิกุเต็มๆเลยค่ะดูนะ สุดยอดมากใครคิดเสียงเนี่ย แล้วนี่อะไรนี่อะไรกัน เสียงเบรกเหรอน่ากลัวไปแล้วเสียงน่าน่ากลัวมากอะ เล่นเนี่ยมัน ไม่ลื่นโอเค สำหรับเสียงนี้ไอกาส่วนใหญ่จะใช้ ปกติเมื่อก่อนไอกาจะใช้เสียงสองนะคะตามนี้แต่ปัจจุบันนี้จะใช้แค่เสียงห้ากับเสียงหกนะคะ เสียงโอเคมาก ในเพลงนี้สำหรับไอกาขอเป็นเสียงที่ห้านี่นะคะโอเค ส่วนไปเป็นเสียงของปุ่มดาวนะคะซึ่งเสียงมันมาฟังเลยค่ะ อันนี้เสียงที่พวกเราได้ฟังกันมานานแล้วนะคะ ไอกะใช้เสียงนี้อยู่ค่ะ ถึงเสียงมันจะแก้งแก้งก็เถอะแต่มันถือว่าหนักแน่นและโอและเสียงดังโอเคสุดละสำหรับไอกะนะ แล้วก็ เสียงนี้ไอกะก็ใช้บ่อยสอง หนึ่งสองสามสี่ด้วย เออสี่เนี่ยแหละ ไอกะใช้แค่สี่เสียงแรกเท่านั้นแหละเรามาดูเสียงต่อไปนะ เสียงอะไร กบชัดๆนี่มันกบชัดๆเสียงอะไรเสียงบ้าเลยเนี่ย ช่วยด้วยเสียงอะไรกันเนี่ยเสียงกบชัดๆโอเคเราจะไม่โหยหวนกันต่อละโอเค ต่อไปเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ โอเคไอกะอาจจะไม่พูดเท่าไหร่นะคะเพราะต้องใช้สมาธิมากๆเพิ่มเลยค่ะ เนี่ย ไม่ทันแล้ว